นี้รัฐบาลนำเลขออกวันจันทร์ผลลาวออกมาแล้วนะห้าหนึ่งสี่แล้วก็ห้านะครับเรา มันสามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้ใครมาดูแล้วอยาก ซี เอฟ ย้อนหลังเดี๋ยวผมจะเก็บคลิปนี้ไว้ผมก็ลบคลิปเด้อ ก็ตามนั่นอ่ะส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็น เอากระบอดแคทน้อยนึงเด้อแป๊บ อันนี้แล้วก็ระวังมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์นะมันเยอะผมว่าเลยมันหลาย เวลา เลขเข้าเลขปังนี่พวกมิจฉาชีพนี่ชอบมาปักลิงก์เต็มเลยครับ ในช่อง YouTube ด้วยนะก็ยังไม่รู้ว่าใครไปนำเสนอ หล่อแท้นอยุยุใกล้คงจะรอ ไม่หล่อหรอกครับเจอมาเจอมาปักลิงก์ให้เข้ากลุ่ม มันตัวครับมันโกหกทั้งนั้นแหละ ผมบล็อกมันไป เกือบหมดแล้วครับแต่ว่า พวกนี้มันจะฉวยโอกาสในเวลาเลขที่เราเข้าเลขที่เราปังเวลาเราเข้าเราปังเลขเรามันจะฉวยโอกาสนะแต่มันไม่รอดสายตาผมหรอกมีสามแล้วก็มีเจ็ดงวดนี้รัฐบาลลาวออกไปแล้วออกห้าหนึ่งสี่ห้าห้าเพราะฉะนั้น หวยรัฐบาลไทยขนมไทยต้องมีห้าหนึ่งสี่มาแน่นอนหนึ่งตัวแล้วมันเป๊ะกับเลขที่เราวางไว้เลยนะครับว่างวดนี้รัฐบาลผมให้เด่นห้ากับหนึ่งผมฟันห้าครับ เราดูเลยเมื่อกี้ผมปล่อยไปแล้วรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งงวดนี้รัฐบาลเห็นไหมครับเด่นห้ากับหนึ่งนะครับเด่นห้ากับหนึ่งผมฟันห้าครับแต่ตอนนี้เทใจไปหนึ่งแล้ว แต่ห้ากับหนึ่งมาแน่นอนครับไม่มีเลขดับบางคนบอกว่าเลขห้าดับไม่มีเลขดับกองสลากไม่มีเลขดับสีมงคลคือสีเขียวแล้วก็สีส้มงวดนี้ให้เด่นห้ากับหนึ่งเจาะให้มีห้าแปดห้าเก้าเลขมงคลหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ออกลาวไปแล้วจะมาออกรัฐบาลไทยไหมงวดนี้ชอบห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกเป็นเลขลดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ระวังหนึ่งเก้านะครับมักห้าอันนี้คือรัฐบาลไทยสวัสดีกับสามร้อยคนดูฝากกดติดตามด้วย อันนี้คือเลขธูป บอกก่อนแล้วย้ำแล้วให้ซื้อหวยลาวน่าจะคนถูกหลายคนถูกเยอะ เจ็ดหนึ่งสี่เลขออกไปแล้วหวยลาวนะครับแล้วก็ไปซื้อต่อรัฐบาลออมสินอันนี้ปล่อยไปนานแล้วครับ สุดท้ายครับ เม็ดเดียวหนึ่งห้าหก นี่ปล่อยไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามที่ไปคำชะโนดวังน้ำเขียวนะครับก็ปล่อยไปแล้วนะครับเออ อันนี้คือชุดมีแค่นี้มีให้แค่นี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็รอสายด่วนกันวันจันทร์นะครับวันจันทร์จะมีสายด่วนนะ แล้วสีมงคลสีส้มนะโอเคใครดูไม่ทันดูย้อนหลังเนี่ยพอสิบไปเนี่ยคนเบิ้งหลายหลายคนเข้ามาเบิ้ง เนี่ยจะสี่ร้อยแล้ว ดูย้อนหลังเงานะครับวันงวดนี้รัฐบาลเด่นหนึ่งกับเด่นห้าฟันห้าครับ มันต้องมาแน่นอนลาวพัฒนา ออกหนึ่งห้า